วันนี้ก็ขออนุญาตจัดให้ตามคำขอนะคะ มังคุดนะคะ แต่มังคุดที่เพื่อนขอมาไม่แน่ใจว่าเป็นมังคุดเต็มลูกหรือว่าครึ่งลูก วันนี้เอาครึ่งลูกไปดูก่อนนะคะ ก็แบ่งถั่วเป็นสองชิ้นนะคะ ชิ้นใหญ่จะเอามาทำเป็นเปลือกมังคุดด้านนอกนะคะ คลึงเป็นวงกลมแล้วก็กดให้เป็นหลุมตรงกลางแบบนี้เลยค่ะพอได้แล้วเราก็จะมาทำเนื้อมังคุดนะคะ เนื้อมังคุดใช้อันเล็กนะคะ อันเล็กคลึงให้เป็นวงกลมเหมือนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็ใช้ไม้นะคะ
เดี๋ยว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 
กดให้เป็นรอย
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ของนุ้ยกดเป็นสี่กลีบนะคะ เพราะว่ามันเล็กค่อนข้างทำยาก หรือว่าเพื่อนๆอยากได้หลายๆกลีบก็สามารถกดให้เป็นรอยหลายกลีบได้ แล้วก็นำมาใส่ตรงหลุมที่เราทำไว้เมื่อกี้นะคะ แค่นี้ก็จะได้มังคุดครึ่งลูกแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาทาสีกันนะคะ ขอบทาเป็นสีแดง วันนี้นุ้ยถ่ายคลิปตอนกลางคืนสีอาจจะดู
เดี๋ยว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 
ไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะคะ ข้างนอกก็ทาเป็นสีม่วงนะคะ แบบที่นุ้ยทาแบบนี้เลยนะคะ แค่นี้เราก็จะได้มังคุดครึ่งลูกแล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้นุ้ยปั้นรูปอะไรให้ดูอีก สามารถคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะคะ เดี๋ยวนุ้ยจะมาทำให้ดูนะคะ ขอบคุณค่ะ